แก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาระเบิดไซส์กางเกงยีนออกนะครับลูกค้าจากปทุมธานีโจทย์คือต้องการอ่าเอาเนื้อผ้าของกางเกงตัวนั้นมาระเบิดหรือว่าขยายออกนั่นเองนะครับช่างหนึ่งจัดให้ครับตัดความยาวของกางเกงลูกค้ารุ่นนี้ค่อนข้างจะยาวมากนะครับแล้วก็มีเนื้อผ้าที่ สามารถเอามาขยายข้างๆออกได้นะครับก็อย่างที่เห็นครับช่างหนึ่งก็ลงมือทำแล้วหลังจากได้ข้อมูลคุยงานกับลูกค้าเรียบร้อยก็ก็ทำนะอย่างที่เห็นนะก็คือขยายออกเวลาขยายออกเสร็จเรียบร้อยลูกค้าใส่ได้แน่นอนครับถ้าเกิดตามโจทย์เนาะตามโจทย์ในที่สุดลูกค้าก็รับของเรียบร้อยนะครับพับกางเกงเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ลูกค้าก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับลูกค้าบอกโอเคเลยครับผ่านเลยครับก็คือช่างหนึ่งก็ทำงานเต็มที่เนาะ อ่าติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ใจไปในงานให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าวันไหนวันหนึ่งลูกค้าผอมลงใช่ไหมช่างหนึ่งก็สามารถก็เก็บเอวหรือว่าเก็บเข้าได้เหมือนเดิมโดยไม่เสียของนะครับนี่คือการทำงานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับลูกค้าสนใจนะก็แอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งเลยศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้าก็สามารถเข้ามาคุยงานได้แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ว่าช่างหนึ่งทำงานอะไรบ้างส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลเสื้อหรือกางเกงรุ่นนั้นนะครับมาให้ช่างหนึ่ง นะก็คือสามารถถ้ามีข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้วช่างหนึ่งก็จะให้คำตอบว่าค่าบริการแบบนี้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ก็คุยงานก็ติดต่อสื่อสารกันอีกทีผ่านไลน์ครับสะดวกสะดวกนะครับทุกวันนี้ก็คือช่างหนึ่งก็ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะก็มีทั้งงานหน้าร้านและก็งานออนไลน์ครับช่างหนึ่งก็จะสลับทำนะวันไหนทำทำหน้าร้านแล้วมีนัดลูกค้าเสร็จเรียบร้อยก็จะสลับไปทำงานออนไลน์ก็สลับไปสลับมาประมาณนี้ครับก็ลูกค้าอดใจรอนิดนึงนะว่างานช่างหนึ่งค่อนข้างจะใช้เวลาทำแต่ละตัวค่อนข้างใช้เวลานานสักนิดนึงแต่ก็เพื่องานออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งเข้ามาใช้บริการครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับยินดีให้บริการลูกค้าจากทั่วไทยเลยครับ นะครับสวัสดีครับ